อ้าวอีหล่าถ้าผู้ใดอยู่น้อง
ค่ะพ่อจ้า
สิไปไส
สิกลับบ้านจ้า
ไปนำอ้ายบ่
บ่เป็นหยังจ้า
รถอ้ายยังว่างเด้อ
ว่างก็บ่เป็นหยังจ้า
บ่ไปแท้ตั่ว
ได้จ้า พอดีนัดพ่อแล้วจ้า
ยืนโดนเป็นตาเมื่อยเนาะ
ก็บ่ปานใดจ้า
เอาขนมอ้ายไปกินบ่
ขนมอิหยังจ้า
ขนมร้านนี้อร่อย
บ่เป็นหยังจ้าบ่ทันได้หิวจ้า
แซ่บแซ่บ
พ่อบอกว่าบ่ให้รับผลรับ <laughs>
ว่าไปละ
อิหยังอีกล่ะอ้าย จักแม่นเอิ้นดู๋
มีเงินกินขนมบ่
มีอยู่เนี่ย เหลืออยู่ห้าสิบบาท
นำอ้ายมีอยู่เด้เอาอยู่บ่
เบิ่งสภาพแล้วสิมีหลายปานใด พอร้อยบ่นี่
โอ้ยมีแค่นี้ล่ะไปนำอ้ายบ่บ่หลายดอกไปกินนม
อุ๊ยอ้าย อ้าย อ้ายมาแต่ไสจ้า
มาแต่แถวนี้ล่ะ
อ๋อ คนบ้านใดเนี่ย
อีหล่าคนบ้านใด
อันนี้ก็บ้านแถวนี้ล่ะจ้า บ่เคยเห็นหน้าอ้ายจักเที่ย
อ้ายมาแต่ทางไกล
ติอ้ายมาแต่ไส เดี๋ยวจะฟ้าวอ้าย อ้ายสิไปหยังไวแท้
เอ้า บ่ไปบ่แม่นบ่
ไปอยู่จ้า ไปอยู่
โอ้ย
ขึ้นรถเลยเนาะ
มาสร้างว่าแท้
สิไปนำอยู่ดอกอ้ายเป็นตาฮักเนาะเอ้
โอ้
ยบ่เคยเห็น
ย
ปกติคนแถวนี้บ่หน้าตาดีคืออ้ายเดะ
อ้าย อ้ายอ้าย
เสียงก็หล่อแหม
อ้าย
เสียงคือไผนะอาชีอะ
โอ้ยจังลอง
จ้า เดี๋ยวบอกโทรบอกพ่อกันเด้อว่าบ่ต้องมารับแล้ว
โอ้ยดีมาก
จ้าจ้า เดี๋ยวโทรบอกพ่อกัน ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อบ่ต้องมารับดอกเด้อ พอดีมีอ้ายใจดี ผู้หนึ่งเพิ่นสิไปส่ง แต่ว่าสิกลับดึกจักหน่อย แค่นี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย
Wow.